นะครับไข่
นี่นะอันนี้ของเรา
ไข่เจียวยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะ
แบบไม่เน้นเครื่อง
นี่นะ
ไม่ เครื่องไม่อั้น
บุฟเฟ่บุฟเฟ่เออบุฟเฟ่นะ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่นะจัดเต็มนะครับ อันนี้แดดแดดแดดแรงมาก
อืม แดดแดดแรงมาก
แต่ลมเย็นนะ โอ้ย
ในข้าวอยู่ไหนเนี่ย
หาข้าวไม่เจอเดี๋ยวนะ ตักไปเจอแต่ไข่ นี่นะครับ อือ
เป็นไงครับ
เออเออ
นะนี่ของเรานะ
นี่ต้นหอมด้วยต้นหอมด้วย
ไหนนี่เหรอ
ใช่ใช่นี่
นี่นะ
นะครับ
นี่นะยี่สิบห้าบาทนะแบบนี้นะที่เราตักกันอยู่นะ
นี่อันนี้คือยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนี่นะ อันนี้อะไรไก่
ไก่ไก่
ไก่เราก็เอา
นะ
พี่ยังไม่รีบหมดหรอก
ปูอัดปูอัด
มันจะพอใส่ไหมล่ะแก้วปักละ
โอ้ยมันเต็มเลยพอก่อนพอก่อนพอก่อน
ปักละ กุ้งเชียงอ่ะ แหนมอ่ะ
โอ้ยไม่พอแล้วเต็ม มันเต็มแล้ว
ดูในรีวิวนึกว่าแก้วเล็กกว่านี้
นี่นะบุฟเฟ่ยี่สิบห้านะครับ
นี่นะ
แก้วนี้มาตลอดค่ะตั้งแต่ขาย
โอ้โห
โอ้ย
เนี่ยตั้งแต่มาเนี่ยตักเยอะสุดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ไหนอยากโยนช้อนเอง
มันใส่ไม่ได้แล้ว
โอ้นี่นะของเรานะ
แม่ค้าจะเอาน้ำมันสาดไป
แม่ค้า
อ่า
เอาไข่ลงไข่ลง หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ อะไรนะสัตหีบนะเดี๋ยว ข้าวไข่เจียวนะบุฟเฟ่นะตักเท่าไหร่ตักไม่อั้นนะ ยี่สิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคนกำลังรุมนะเปิดร้านใหม่เลยนะครับ มานี้สามารถตัก ได้แบบไม่อั้นเลยนะครับเป็นบุฟเฟ่นะ
ค่ะแต่ได้ทุกอย่างเลยจ้า
ไข่เจียวบุฟเฟ่ยี่สิบห้าบาท อันนี้สามารถตักได้หมดเลยใช่ไหมครับ
แต่ได้ทุกอย่างค่ะใส่ไข่ไส้สองฟองนะคะ
ใส่ไข่สองฟองนะยี่สิบห้าบาทนะครับราดข้าวพร้อมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้เหรอ พี่เดี๋ยวทอดให้พี่ผู้หญิงก่อนเออ
สวัสดีครับ นี่นะโอ้
เครื่องมันเยอะนะพี่
เครื่องเยอะ
เครื่องเยอะจะทอดลำบากนิดนึง
นะแบบว่าไข่ประสานเครื่องไม่ติดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เป็นบุฟเฟ่สามารถตักได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม ราดข้าวพร้อม
ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
นะครับ มีกี่อย่างนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แปดอย่าง
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เอ่อ หน้าการไฟฟ้าค่ะอ่าวดงตาลนะคะ
หน้าการไฟฟ้านะอ่าวดงตาล
ชายทะเล อันนี้ของพี่ผู้หญิงอันนู้นอันไหน
ริมทะเลแบบนี้นะครับ
นะเครื่องจุกๆเลยนะครับนี่นะ
ใช่กับพี่ผู้ชายเดี๋ยวเขาเหลือสองถ้วยพี่ สองถุงสองถุง เออ เดี๋ยวให้พี่ผู้หญิงเขาก่อน เพราะพี่ผู้ชายเขาควรอีกสองถ้วย
ข้าวไข่เจียว บุฟเฟ่ต์ยี่สิบห้าบาท เขาบอกว่าตักไม่อั้นตักได้เลยตักได้เลยครับตักได้เลย
ค่ะ
แม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ค้างงนะกล้องไหนดี
แม่ค้าอยู่แต่หน้าเตาค่ะ
<laughs> ช่องไหนดี
แม่ แม่ค้าทิ้งเตาไม่ได้แล้วพี่เดี๋ยวไข่ลูกค้าไหม
ขอถ่ายหน่อยนะครับ นี่ดูอันนี้ตักเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาแบบไม่เกรงใจแม่ค้านะ <laughs> นี่นะชอบมาไหนก็ตักได้เลยนะครับ มีเครื่องทั้งหมดเท่าไหร่นะสิบแปดอย่างใช่ไหม
ถึงไหมคะสองสี่หกแปดสิบสิบสอง
ทั้งหมดกี่อย่างครับ
แถบ
สิบสี่สิบแปดสิบแปดสิบแปด
พี่นับได้เก้าไงฝั่งละแถวละเก้าสองแถว
ฝั่งแถวละเก้า
สิบแปดอย่างนะตักไม่อั้นนะครับ
แปด จริงๆก็มากกว่านี้แหละพี่แต่หนูหาเครื่องได้แค่นี้
<laughs>
ใครอยากกินอะไรก็บอกได้นะคะจะได้หาเครื่องมาเพิ่ม
นี่
เดี๋ยวเราต้องลองนะเราต้องลองนะปักหลัก
ต้องลองต้องลองแม่ค้าบอกว่าอยากอยากกินอะไร request เข้ามาเดี๋ยวจัดเพิ่ม
อย่างมะระลูกค้าก็ request มามะระอย่างเงี้ย
อืม
กุนเชียงอย่างเงี้ย
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย เนี่ยแก้วเนี้ยเท่าไหร่
ยี่ห้าจ้ะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้าสองฟองเลยเหรอ
ค่ะไข่สองฟองค่ะ
โอ้ยี่ห้าบาทไข่สองฟอง
ใช่ ใช่ค่ะไข่จะแพงแต่เราก็ยังขายถูกค่ะพี่
นะอันนี้ขายเอาอะไรเอาสนุกเอามา
ขายเอามัน
ยี่ห้าบาทไข่สองฟองเครื่องพวกนี้นะ
นี่นะ
ไม่อั้น นะครับ
คุณตักเท่าไหร่ตักไปเลย
อันนี้ อันนี้ไม่จุใจเหรอ
อันนี้ของพี่ผู้หญิง
อ๋อสามคนสามคน นึกว่านึกว่าเมื่อกี้ยังแบบเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง นี่ให้ดูให้ดูลูกค้าเราตักนะ เอาแบบไม่เกรงใจนะ จัดเต็มจัดเต็ม
ลูกค้าจะไม่กล้าตักนะคะอย่างนี้ สามถ้วยได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราต้องลองปักหลัก
นี่ต้องลองนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรเป็นหมูหรือเป็นไก่
เป็นไก่บดค่ะบางวันก็ไก่บางวันก็หมู
ไก่บด อ๋อบางวันก็ไก่บางวันก็หมู
ถ้าหมูแพงก็ไปไก่
เอาอีกเอาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วไม่พอ
เกี่ยวไม่พอ
นะโอ้ตอนนี้ลูกค้า
ลุมล้อมนะ
ล้อมนะ สั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอแก้วแป๊บหนึ่งแก้วไม่พอตอนนี้
ไอ้แก้วเยอะแต่น้อง
ยี่สิบห้าบาทบุฟเฟ่
น้องผู้ช่วยหนูจะงงแก้วเยอะ
ขายยังไงครับเนี่ย
ทุกอย่างครับ
ขายยังไง
ทุกอย่างยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
ข้าวพร้อมไข่ค่ะเครื่องด้วย
นี่
นะ
ค่ะยี่สิบห้าบาท
มากินข้าว
ข้าวพร้อมไข่เครื่องเครื่องด้วยนะทั้งหมดนี้ราคายี่สิบห้าบาท
ไข่เจียวบุฟเฟ่นะกับบรรยากาศ
ยี่สิบห้าค่ะ
สวยๆนะชายทะเลนะครับ
เบลอเลยเนี่ย
ครับ
ทำไมตอนนี้เหลือช่วยคิดเดียว
ไหนคะ หนูว่าหนูก็ใช้
นี่เลย
หนูว่าหนูก็ใช้ถ้วยปกตินะ
ถ้วยเดิมถ้วยเดิม
ถ้วยเดิม
ถ้วยเดิมไม่มีการเปลี่ยนถ้วยค่ะไม่มีการเปลี่ยนวัตถุดิบนะคะ เหมือนเดิม
นี่นะให้ดู
อุตส่าห์วิ่งมาจากบ้านอำเภอเนี่ย
อืม
ค่ะ
นี่นะอืมเรียบร้อยแล้วยี่สิบห้าบาทนะ
ไม่ลูกค้าหนูมาจากระยองนะเมื่อกี้ อันนี้ของพี่ผู้ชายเมื่อกี้มีถ้วยหนึ่งได้ไปยังคะ ขอเอานี้ให้พี่ผู้ชาย
นี่ไอ้เขามาจากระยองใช่ไหมอันนี้มาจากกรุงเทพเลยตั้งใจมาเลย
นี่ไปชลบุรีตั้งใจมาเหมือนกันครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อนี่ไม่ใช่ไข่อย่างเดียวนะนี่
ครับครับ
มีซอสแถมให้ด้วยนะครับมีซอสมีเครื่องปรุงน้ำพงน้ำพริกแล้วแต่ชอบเลยนะ
ค่ะ
ว่าไงนะครับ
ครับ
อ๋อน่าจะประมาณ
ผมว่าต้องเพิ่มเตาแล้วมั้ง
ทอดเป็นอยู่คนเดียวพี่
ทอดไปเดียว ทอดไข่มันยากด้วยเหรอ
อ้าวพี่ลองมาทอดดูไหมอ่ะ
<laughs>
อะไรนะครับ
ทอดไข่อะทอดเป็นหมดนะพี่ทุกคนแต่ทอดจะให้อร่อยเนี่ยทอดยากนะ
ใช่ไหมนี่นะ
ถ้ามาก็มาถึงหน้าบ้านก็โทรโทรเรียกได้ถ้ามาถ้าหน้าบ้าน
นะ
เฟซบุ๊กอ่า อ่าเพจ Facebook ปักหลัก Channel แล้วก็ช่อง YouTube ปักหลัก Channel นะครับ
จุกๆกันไปเลยนะครับอืม
นี่ของพี่ผู้ชายอีกถ้วยหนึ่ง
ทำงานกี่โมงครับ
อันนี้ของสามถ้วยหมดเลย
ช่วยผู้หญิงยกเอาแต่ตัง
ช่วยหลังกันนะ
บ้างแล้วค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูที่กระทะ
แต่ท้าจะผ่านการใช้งานมาเยอะหน่อยนะคะ
<laughs> วันนี้หนุ่มเมืองชล Channel พามา บุกถึงกระทะเลยนะครับ
ค่ะ
หน้านี้ไม่ย้อนแสง
ให้ดูบรรยากาศ โดยรวมก่อนนะ คือ
เนี่ยพี่ผู้ชายตักนะไม่อั้นนะบุฟเฟ่ยี่สิบห้าบาทนะครับ
ด้วยนะครับ
โอ้มาเองนี่แหละ
เดี๋ยวไก่ไก่ใส่ไม่ได้อีก
อ๋อไม่
เผื่อลูกค้าอยากนั่งทานหลัง
เอาอยากนั่งทานหลังร้าน
เอาเลยครับเอาไม่อั้นเลยครับ
อันนี้อะไรนะ
แต่มันจะแออัดนิดนึง
อันนี้ไก่
จนล้นถ้วยนะครับ <laughs> ใส่ไป
วิ่งมาจากบ้านอำเภอเนี่ย
โอ้แก้วนั้นแก้วนั้น
โอ้
เดี๋ยวนะ
ดูแก้วนี้
แก้วนี้โอ้โห
ใส่ไข่ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
เอาไข่ใส่ตรงไหน
คนคนเดี๋ยวมันก็หนีแล้ว
นะจัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มจัดเต็ม
หัวเราะหน่อยหัวเราะหน่อย
<laughs> นี่นะ
อ่านี่ก็วิ่งมาไกลนะแหมนู่น
มามาจากไหนครับเนี่ย
บ้านอำเภอ
วัดหยุด
ใกล้ๆใกล้ๆร้านสีนวลซีฟู้ด
อืม นี่นะให้ดู
อ๋อ
วัตถุดิบนะครับ
หนูว่าไกลกว่า
หนูมาไกลกว่าหนูมาจากระยอง
นะเลือกใส่ตามใจชอบเลยนะครับ
นี่ลูกค้ามาเดินทางมาจากระยองมากินไข่เจียว
อ๋อคือเนี่ย ตรงเนี้ยขายทุกวันใช่ป่ะ
ขายทุกวันค่ะนอกจากวันไหนหนูหยุดแต่หนูไม่ได้ขาย
ขายทุกวันครับ
นั่นเดี๋ยวดูตีไข่ดูตีไข่
คนไม่ได้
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 ก็ไม่เป็นไรแล้ว ถึงจะเทใส่ไปเลย
นี่นะ
นี่นะ
ถ้วยแรก
ดูในเพจดังมา ครับปักหลัก Channel ก็ดังนะ
หนุ่มเมืองชล Channel ก็มาเหมือนกันนะครับ
นี่ให้ดู
เมื่อกี้แม่ค้าบอกให้ผมทอดไข่ด้วย
ให้ทอดเองด้วย
ให้ทอดเองด้วย
จับดิครับ
บุฟเฟ่ไงพี่
บุฟเฟ่ต์ทอดกินเองเลย
ทอดกินเองเลย
แม่ค้าจะนั่งเฉยๆให้ลูกค้าทำกันเอง บุฟเฟ่
เออ
เพราะว่าเคยมีแล้วนะลูกค้ายืนทอดเอง
เนี่ยสมมติถ้าเรา
มีไหม
มีค่ะ
ใส่ชามแบบเนี้ยเราเพิ่มราคาได้ป่ะ เอาทุกอย่างเลย
อะไรนะคะ
มันใส่อันนี้อยู่แล้วค่ะ
ปลาปลาเอาเอาเครื่องใส่แบบเนี้ย แล้วเอาทุกอย่างเลยแล้วก็
อ๋อ
จัดชุดใหญ่
ใส่
ยังไงนะ
คิดเท่าไหร่ก็ว่าไป
หมายถึงจัดชุดใหญ่ไม่เอา
ใส่ใส่ใส่
เออ
แก้วแล้วเอาถ้วยนี้เลย
เดี๋ยวนะเอาตัวแบบเนี้ย
นี่อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าถ้วยนี้
คิดเท่าไหร่
ไม่เคยขายถ้วยแบบนี้
ร้อยนี่ ยังไม่เคยไม่รู้เลยจะไข่กี่ฟอง
ยังไม่รู้เลยจะไข่กี่ฟอง
ไข่สองฟองแต่เอาของหมดเลย
เออ
อ๋อไข่สองฟอง
นะ
อ๋อ
เออ
แต่ใส่เครื่องทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใส่เครื่องทุกอย่างจะใส่ถ้วยนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้แค่แค่ใส่แก้วเนี่ย
ก็เต็มแล้วเนี่ยค่ะ
เต็มแล้ว
มันก็ยังจะไม่ติดกันแล้วนะ
ใส่ก็ใส่ไปใส่เต็มกระทะเลยนะ
นี่นะแบบ
ต้องรอน้ำมันนะพี่น้ำมันเสด็จอ่ะ
นี่ ต้องรอน้ำมันเสด็จนะครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะอมน้ำมันไง
นี่ให้ใส่อย่างนี้เลยแบบ
อืม ยี่สิบห้าบาทนะ
ก็ขาย
จานนี้ถ้วยนี้ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
นะครับ
อ่าขายยุคโควิดเนี่ย
ดูนี่
โอ้โหไข่
แหละค่ะพี่
อืม
ไข่ยุคโควิด นะ ราคานี้นะครับ
ใส่ทุกอย่าง
ชุดนี้คือสามถ้วยนี้
สามถ้วยใช่เนี่ยเราเหลืออีกถ้วยหนึ่งก็ลูกค้าสั่งไว้เดี๋ยวมาเอา
อืม ต้องลองต้องลอง ฮะปักหลักเราต้องลองนะ
ต้อง เราเราต้องลองอยู่แล้วนะครับอันนี้
ที่หนูเอาลังมาเนี่ยเพราะบังลมนะ
บังลมลมมันแรงริมทะเลเนาะริมริม
นะ
ใช่
อ่าวนะ
ด้านนู้นก็ตักกันไม่หยุดเลยนะครับบุฟเฟ่นะ
นี่ครับ นี่เดี๋ยว
ค่ะ
เอาจุกๆเลยนะพี่
ลูกค้าบอกไม่เกรงใจอยู่แล้ว
ไม่เกรงใจอยู่แล้วบุฟเฟ่นะ
มาวัดมา
หลบรถนิดนึงนะคะ รถรถเข้ารถเข้ารถขายของ บางร้านเขาก็เข้ามา
ปกติเปิดกี่โมงครับเนี่ย
ปกติถ้าจันทร์ถึงศุกร์สี่โมงครึ่งค่ะแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็สี่โมง
สี่โมงครึ่ง อ๋อเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณสี่โมงนะครับ
ใช่ เพราะว่าเขาต้องให้เจ้าหน้าที่เขาทำเลิกงานก่อนเราถึงจะตั้งได้
อ๋อ
อืม
เป็นที่จอดรถของเจ้าหน้าที่เขาแบบลูกค้าลูกค้ามาจ่ายค่าฟงค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นที่จอดรถของเจ้าหน้าที่ ครับ
หน้าการไฟฟ้าพอดี
ก็พิกัดอยู่หน้า
หน้าการไฟฟ้าสัตหีบ
หน้าการไฟฟ้า
หน้าการไฟฟ้าสัตหีบนะครับ หรือว่าปักหมุดผมปักหมุดมาอ่าวดงตาลนะครับ
เอาดงตาลเจอเลย
นี่อันนี้ อ๋อคือน้ำมันเปลี่ยนตลอดเลย
เปลี่ยนตลอดค่ะเพราะว่าถ้าทอดหลายๆรอบมันจะดำ
มันจะดำนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่สุดยอดนะ
อืม
นี่ค่ะอัน อันนี้ของของใคร
นะยี่สิบห้าบาท
อ๋อ
โอ้โหลงไม่หยุดเลยกระทะต่อกระทะนะครับ
อ่าเดี๋ยวจะไปบ้านอำเภอแล้วให้เขาดูเนี่ยเขาขายกันแบบนี้
ครับอ๋อเขาขายแบบนี้
เออ
เอาไปขายบ้าง
เขาจะได้มา
อ๋อ จะได้มา
อ๋อ
นี่นะยี่สิบห้าบาทบุฟเฟ่ต์นะ ลูกค้าก็มาตัก
แต่วิ่งไม่ช้าหรอกแค่นี้บ้านอำเภอร้อยสี่สิบแป๊บเดียวก็มาถึงแหละ
ลุมล้อมคนลุมล้อมเลยนะครับ
พี่ระวังน้ำมันกระเด็นนะ
เอาเลยครับ ตามสบายเลย ผมทนแดดทนฝน
<laughs> สีทนได้
เนี่ยเยอะจนแบบไข่ไม่ติดแล้วนะ
ไข่ไม่ติดกันแล้วนะ
ไข่มันไม่เกาะเครื่องค่ะ จะเป็นเขาเรียกนะ เครื่องคลุกไข่
เครื่องชุบไข่
จะบอกกับลูกค้าตลอดค่ะว่าเออไข่มันจะไม่ติดกันนะพี่นะ มันจะแยกตัวนิดนึงนะ พยายามทอดให้มันแห้ง
จริงๆได้เยอะกว่านี้นะ แต่แม่ค้าบอกคิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรมาเพิ่ม นะครับ
ใช่ค่ะ ต้องบอกนะคะ
อยาก
refresh มาได้เลยนะครับ
อ่า request คอมเมนต์มาเลยนะครับ
หืมไข่จนไม่เกาะเครื่องแล้วนะครับ
นี่นะแบบอื้อหือ
นะ
อ่ะแล้วของพี่
นี่นะของคุณลุงป่ะของคุณลุงป่ะเนี่ย
นี่นะ
เอาเลยค่ะคุณลุงไปแล้วค่ะ
อ๋อ
เอาคุณลุงไปแล้วนะคุณลุงไปแล้วเมื่อกี้
อันนี้ของใครหอม ไหนของของกี่ถ้วยเหรอ กี่ถ้วยนี่กี่ถ้วย กี่ถ้วยของพี่ต้องกี่ถ้วยหนึ่งนะ
นี่นะ แบบเน้นๆจัดเต็ม สองฟองเครื่องไม่อั้นนะครับ
มาไกลต้องทำให้คุ้มดิ
มากันต้องเอาให้คุ้ม
ใช่ค่ะมาจากระยองนู่นนะนี่
มาจากระยองนะขอจัดเต็ม
คุ้มค่ะพี่
เอาให้คุ้มเลยนะครับโอ
โอ้ยเต็มแก้ว
้ ขนาดนี้เลยครับ
ใช่ค่ะเรามาไกลเนาะ
มาไกลนะ
ไม่เกรงใจแม่ค้านะ
แม่ค้า ไม่มองหน้าแม่ค้าด้วย
บุฟเฟ่นะนี่นะ
นี่แล้วแบบ
ตามใจชอบเลยนะครับ
เรามาไกล
ไข่สองใบเช่นเคย
เรามาไกล
นี่นะไข่สองฟองนะครับ คนไม่ได้
<laughs> คนไม่ได้
นี่เอาไปเลยลูกแค่ให้มันแตกก็พอ
แย่แย่จิ้มจิ้มจิ้มเอาอ่าอ่านั่นแหละ
จิ้มจิ้มเอาเลยเออให้มันแตก
ให้มันแตกนะ เดี๋ยวไปผัดในกระทะต่อ
นี่นะ
ไม่มีกล่องไปซื้อนี่ของใคร
เนี่ยเหรอ หอมเตรียมถุงไม้ป้าถุงหมดแล้ว
โอ้ย กระเด็นเลย ถ้าใส่ขายาวเขาไม่โดนน้ำมันหรอกแต่เราอาจจะโดน
โอ้ย
ถามตรงๆครับมีกำไรไหมครับนี่
ได้นิดหน่อยค่ะ
ได้นิดหน่อยนะ
ช่วยๆกันไปค่ะน้อง
ช่วยๆกันไปยุคโควิดนะครับ
ใช่ก็ ที่ว่ารายได้เสริมนิดๆหน่อย
อ๋ออุ้ยตายแล้ว
ๆถ้ามันใส่กระโปรงมันจะประทูอย่างเงี้ยเลย
อ๋อ ของผมว่าไม่เป็นไรแม่ค้าขาสั้นนะแม่ค้า
หนูโดนทุกวันไม่รู้
ขาลายหมด
ช่วยๆกันไป เหมือนทำบุญไปด้วยค่ะพี่
อ๋อเหมือนทำบุญไปด้วยนะครับ
เพราะทุกคนไม่ค่อยได้ใส่บาตร
โอ้โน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 
อื
อืม
ม
นี่นะ
เดี๋ยวเขามา ลูกทำไมจะกินเนี่ย
เดี๋ยวเราไปจัดเครื่องเราดีกว่า
ไปไปเดี๋ยวนี่นะครับ
ทีนี้มาเป็นของเรานะ
อันนี้อันนี้จะเป็นของหนุ่มเมืองชลกับปักหลัก Channel นะครับอ่า
อันไหนก่อนดี
เอาหมดเลย
เอาหมดเลยนะ
ยกเว้นพริก
ยกเว้นพริก
นี่นะ
นี่นะ นี่เป็นแบบบุฟเฟ่ไม่อั้นนะครับ
บุฟเฟ่ไม่อั้นนะครับมีข้าวโพดนะครับ
นี่ของใครหอมด้วยนะ
หอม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 ไหมหอม
หอมหอมหอม
สองถ้วยเนาะ
นี่นะครับ
จ้า ขอบคุณนะมาไกลค่ะพี่มาไกล
มาไกลมาไกล
นี่
ที่หนักมัน คนมาไกลอีกนะ
<laughs>
หนักหนักกว่าคนเดินไกลมาไกล
นี่ต้นหอมด้วยต้นหอมด้วย
ไหนนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่นี่
นี่นะ
นะครับ
นี่นะยี่สิบห้าบาทนะแบบนี้เนี่ยที่เราตักกันอยู่นะ
นี่ นี่อันนี้คือยี่สิบห้าบาทนะครับ
ยี่สิบห้าบาทนี่นะ อันนี้อะไรไก่
ไก่ไก่
ไก่เราก็เอา
นะ
พี่ยังไม่รีบหมดหรอก
ปูอัดปูอัด
มันจะพอใส่ไหมล่ะแก้วปักละ
โอ้ยมันเต็มเลยพอก่อนพอก่อนพอก่อน
ปักละ กุ้งเชียงอ่ะ แหนมอ่ะ
โอ้ยไม่พอแล้วเต็ม
พี่เดี๋ยวมันจะคน
มันเต็มแล้ว
ที่แรกดูในรีวิวนึกว่าแก้วเล็กกว่านี้
ค่ะ
นี่นะบุฟเฟ่ยี่สิบห้านะครับ
นี่นะ
ใช้แก้วนี้มาตลอดค่ะตั้งแต่ขายแรก
โอ้โห
โอ้ย
เนี่ยตั้งแต่มาเนี่ยพี่ตักเยอะสุดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ไหนอยากโยนช้อนเอง
มันใส่ไม่ได้แล้ว
โอ้โห
โอ้นี่นะของเรานะ
แม่ค้าจะเอาน้ำมันสาดตรงนี้
แม่ค้า
อ่า
เอาไข่ลงไข่ลง
เอาไข่ลง
กดลงไปก่อนลูก
จะตียังไง ต้องกด
ตีไข่ใส่แก้วหนึ่งแล้วค่อยมาเท
เออตีตีไข่ใส่แก้วหนึ่ง
ตีไข่แล้วเทเออใช่
ของเราเอาอะไร ไม่ใช่อะไร
เนี่ยอันนี้เป็นของเรานะครับ
ครับ ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท อิ่มสองคนเลย
อ่านะครับ
นะจนต้องได้ตีไข่แยกนะ
เจนเจนกินได้ไหมล่ะ
อ่านี่ไงแล้วก็ตีไข่แยก <laughs> ไข่ข้างข้างๆช่วยบอก น้องถามว่าจะใส่ไข่ยังไงพี่
เทลงเลยลูก
เอาเอาแก้วใส่หน่อย
อันนี้ใส่
อ่าได้เลยครับ
เอาอะไรนะ
แบบนี้เขาเรียกขี้โกงป่ะ อย่างนี้ต้องเรียกสองแก้วเนาะ อย่างนี้ต้องคิดสองแก้วแล้วอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้เรียกอะไรนะพี่โกง
ที่โกง
อย่างนี้ต้องคิดสองแก้วแล้วเนี่ย
หนุ่มเมืองชลโดนลุมแล้ว
หอม
นี่นะอันนี้เป็นของเรานะครับเดี๋ยวไปดูทอด
นี่นะ กระทะนี่
อันนี้ของคนอื่นนะเดี๋ยวมาดูของเรานี่ของเราปักหลัก
นี่มาแล้วมาแล้วของอันนี้ของเราเองนะ
อ๋อนี่ขี้โกงใช่ไหม
อันนี้บุฟเฟ่นะ
บุฟเฟ่นะครับอันนี้ทำให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ
แม่ค้ากัดกรามแล้วตอนนี้
อย่าสาดน้ำมันมาอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้คือของเรานะ
ใส่ถุงไหมคะ
ไม่ต้องใส่แล้วครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมนั่งกินหลังร้านเลยนะ
เดี๋ยวนั่งรีวิวตรงนี้เลย
เดี๋ยวร้านนี้ต้องมาบ่อยนะ
อืม
แม่ค้าบอกไม่ต้องมา
<laughs>
เต้นกันอย่างนี้ไม่ต้องมานะ
แค่เอา หอมปัดแมงวันหน่อยลูก
ใช่
นี่นะ จนไม่ติดกันนะ
นี่นะครับ
โอหมดยัง
นี่เดี๋ยวเรามามากินกันนะ
เราจะมาที่ร้านเดี๋ยวให้มันแห้ง
ได้ครับ
แบบนี้ไม่เรียกว่าไข่เจียว
ฮะ อะไรนะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เครื่องเครื่องผัดไข่
เครื่องผัดไข่
น้องครับ
หนึ่งสอง
น้องเดี๋ยวพี่กลับมานะ
เดี๋ยวเราไปรอกินกันเลยนะครับ
นี่นะเดี๋ยวเรามา
นี่นะอันนี้ของปักหลักกับหนุ่มเมืองชล เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้เครื่อง เครื่องผัดไข่
ของพี่เขาถ้วยเดียวใช่ไหมเนี่ย เนี่ยพี่เนี่ย
ซ้ำ โชว์กันโชว์กัน
นี่นะครับ
นี่นะอันนี้ของเรา
ไข่ ไข่เจียวยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะ
แบบไม่เน้นเครื่อง
นี่นะ
ไม่ เครื่องไม่อั้น
บุฟเฟ่บุฟเฟ่เออบุฟเฟ่นะ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่นะจัดเต็มนะครับอันนี้แดด
อืม
แดดแรงมาก
แดดแดดแรงมาก
แต่ลมเย็นนะ โอ้ย
ในข้าวอยู่ไหนเนี่ย
หาข้าวไม่เจอเดี๋ยวนะ ตักไปเจอแต่ไข่ นี่นะครับ อือหือ
เป็นไงครับ
เออเออ
หน้านี้ของเรานะ
อือหือ
อันนี้ก็เดี๋ยวมาเอา
อืมอร่อย
แน่นอุดมไปด้วยเครื่องนี่นะ ให้ดูนะแบบ
อืม
ยืมที่ตาลให้หน่อย
เข้าท่าอยู่นะ
สุดๆคุ้มคุ้มนะ เดินทางมาร้อยเจ็ดสิบกว่าโลมากิน ข้าวไข่เจียว
ถ้าตักแบบนี้ถ้าไม่โดนน้ำมันแม่ค้าก่อนนะครับ
นี่นะแบบอร่อยมาก
อืม
ถูกคุ้มนะครับ
อิ่ม
บรรยากาศนี่แบบ สุดยอดมาก นะข้าวไข่เจียวริมทะเลนะครับ
อร่อยอร่อย อือ
อันนี้ เนี่ยพี่คนเนี้ย
อ้าว
ร้อน
โอเค
โอเคครับ
นะครับก็
ตักใส่เองได้เลยนะคะ
อย่าเต็มปาก
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ
ครับปักหลัก Channel
ขอบคุณครับ
นะครับก็